เดี๋ยวมา สตาร์ท ขณะตอนเครื่องเย็นนะครับ หลังจากที่ทำรอบเดินเบา <coughs> กับผมไปแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูนะครับอุณหภูมิอยู่ข้างล่างสุดนะครับอุณหภูมิอยู่ข้างล่างสุด on สวิตช์นะครับไฟขึ้น เกจความร้อนไม่ขึ้นนะครับเกจความร้อน นะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูนะครับ ว่ารอบสตาร์ทติดง่ายไหม สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่รอบมีสวิงนิดๆนะครับ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ 1 หัวฉีดไม่ดีนะครับขณะตอนเครื่องเย็น นะครับขณะตอนเครื่องเย็น หัวฉีดไม่คิดได้ดีนะครับอันนี้ warm ขึ้นให้แล้วนะครับรอบขึ้นไป 1,200 1,300 นะครับ 1,200 1,300 ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวน้ำร้อนเดี๋ยวรอบก็จะหล่นลงมาเหลืออยู่ประมาณ900นะครับ เหลืออยู่ประมาณ900นะครับ รอบ warm ขึ้นให้นะครับไม่ต้องกลัวรอบ warm ขึ้นให้นะครับ สตาร์ทอีกทีก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เนี้ยสตาร์ทแรกๆอาจจะมี รอบสะดุดนิดๆนั่นหมายความว่า อาจจะเป็นหัวฉีดไม่ดีนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กไม่แรงพอนะครับถึงมาฉีดน้ำมันไม่เสถียร นะครับ แรกๆเมื่อกี้มันจะมีสะดุดดึดๆๆๆนะครับแล้วก็รอบก็ปกตินะครับ หรือหัวเทียนนะครับการจุดระเบิด แรกๆนะครับขณะตอนเครื่องเย็น ถือว่าโอเคนะครับรอบ warm ขึ้นให้นะครับขณะตอนเครื่องเย็น นะครับ เดี๋ยวร้อนเขาก็ตกลงมาเหลืออยู่ประมาณ900นะครับ ที่ผมตั้งไว้เลยอุณหภูมิก็เริ่มขึ้นมาบ้างละนะครับ เดี๋ยวลองดูสักพักนึง เปิดแอร์เปิดแอร์โชว์เลยหน่อย รอบชดเชยไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้ใส่กองหน่วงไป1ใบนะครับถ้าไม่ใส่กองหน่วงรอบมันกระชากลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับ หนักเหลือเกินนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับคันนี้ อันนี้หมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับหมุนพวงมาลัยชดเชย เดี๋ยวดูรอบเครื่องนะครับว่ารอบมันจะหล่นลงมาไหม เริ่มหล่นลงมาละเห็นไหม รอบหล่นลงมาละ อันนี้คือกล่องหน่วงนะครับกล่องหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับขนาดเปิดแอร์ หน่วงให้มันนิดนึงให้รอบมันฟาดขึ้นไปก่อนแล้วคอมแอร์ค่อยทำตามอีกทีนะครับเปิดแอร์นะครับ นะครับรอบจะ เด้งขึ้นนะครับจะไม่มีกระชากลงมา แล้วเด้งขึ้นนะครับมีจะเด้งขึ้นให้อย่างเดียวนะครับปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ รอบนิ่งนะครับ โอเคนะครับรอบเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ900ที่ผมตั้งไว้รอบหล่นลงมาละความร้อนขึ้นก็ดูกันเอานะครับหมุนพวงมาลัย หมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับ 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 เปิดแอร์เข้าเกียร์ ตอนเช้าวอร์มขึ้นให้นะครับหมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับเปิดแอร์ชดเชยนะครับ สตาร์ทกี่ทีกี่ทีก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ รถสตาร์ทติดยากหรือติดง่ายต้องดูขนาดตอนเครื่องเย็นนะครับ ตอนเครื่องเย็นนะครับ ดับ 4G 91 นะครับแคมคู่นะครับ 4G 91 แคมคู่นะครับลูกค้าเคยติดตั้งแวคคัมมาแล้วนะครับ แต่เอามาห้อยไว้แถวนี้ นะครับเอามาห้อยไว้แบบว่าเกะกะนะครับ แล้วก็ดูแล้วไม่เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็เอามาติดนะครับ มาติดไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับห้อยไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับก็มีสูตรนะครับว่าทำแบบไหน ถึงจะได้ step แบบนี้นะครับลูกค้าบอกว่ามันไม่ค่อยเรียบร้อยก็เลยย้าย vacuum ไว้ตรงนี้นะครับเอาย้าย vacuum ไว้ใต้นี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆค่อยเก็บให้ลูกค้าอีกทีนะครับอันนี้วันนี้ผมมาประเด็นทำไอ้เรื่องรอบเดินเบาย้าย vacuum มาใต้ไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ 4G 91 แคมคู่นะครับ 4G 91 แคมคู่นะครับ อย่างที่เกินไว้นะครับที่แรกๆมันอาจจะมีสะดุด นิดๆนะครับตึ๊ดๆๆนะครับก็นี่นะพวกหัวฉีดเนี่ยมันไม่ดีไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับหัวฉีด พวกแรงดันปั๊มติ๊กหรือระบบไฟนะครับแรกๆนะมันจะมีสะดุดนิดๆเดินไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับแรงดันปั๊มติ๊กก็มีส่วนนะครับแรกๆมันจะมีสะดุดนิดๆนะครับ ก็ เอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทาง นะครับ 4G 91 แคมคู่นะครับ 91 แคมคู่ สตาร์ทกี่ทีกี่ทีก็สตาร์ทติดง่ายละไม่ต้องกลัวถ้าน้ำมันร้อนแล้ว นะครับหรือเครื่องยนต์ร้อนแล้วนะครับเนี่ยสตาร์ทง่ายครับ เปิดแอร์ รอบนิ่งเลยนะครับ หมุนพวงอะไร รอบชดเชยขึ้นให้ด้วยนะดูเอา นะครับบิดไมค์ตรงนี้ รอบก็ชดเชยขึ้นให้นะครับผม ดับเครื่อง ดับเครื่อง สตาร์ทกี่ทีก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่ายคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องรอบเดินเบาอาจจะมีตอนเช้านิดๆด้วยนะครับรอบไม่ค่อย สตาร์ทตอนเช้าจริงๆแล้วมันต้อง warm ขึ้นได้วูดนะครับอันนี้มันมีสะดุดเหรียญนิดๆนะครับยังมีนิดๆนะครับถือว่า ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ย้ายมาไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อหมดนะครับแวคคัม คันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้